คือเรียนรู้กับคนไม่รู้มันก็ไม่รู้ ไปให้คนไม่รู้ตรวจสอบแท้เท็จมันก็ไม่รู้มันก็จะไปตรวจสอบถูกต้องได้ไงอ่ะใช่ไหม เนี่ยผมถึงบอกเพื่อนๆเนี่ยอันตรายนะความรู้บนความเชื่อ ไม่ว่าจะเชื่อเขาเชื่อตำราเขาเชื่อคำพูดเขา ล้วนอันตรายนะและยิ่งไปรับความรู้โดยไม่ได้ไตร่ตรอง ไม่ได้คิด วิเคราะห์ข้อมูลข้อเท็จจริงค้นหาความจริง ยิ่งอันตราย อย่างเพื่อนๆมาฟังผมเนี่ยอย่างน้อยนะได้ฉุกคิด แล้วมีวิธีคิด มองเห็น ข้อเท็จจริง สาระสำคัญของเรื่องแม่พิมพ์กระบวนการผลิต การตัดแม่พิมพ์ที่เอาไปตัด ของที่ใช้ตัด เนื้อก่อนพิมพ์มันเป็นยังไงรู้ไหมไม่รู้ จริงอยู่ผมอาจจะยังไม่บอกหรือว่าหลายคนอาจจะผมก็เคยบอกไปแล้ว คนที่จะเป็นบัณฑิตได้ไม่ใช่อยู่ๆเดินผ่านในดงบัณฑิตแล้วได้เป็นบัณฑิต นะ มันต้องมีการฝึกฝนเรียนรู้กับพวกบัณฑิต ถ้าไปอยู่ในดงโจร <laughs> เรียนรู้กับพวกดงโจร มันก็เป็นดงโจรนะ เพราะมันไม่มีความรู้หรอกมันก็หาวิธีเอารัดเอาเปรียบมันก็หาวิธีขายพระหาวิธีช่องว่างของความไม่รู้ของคนน่ะในการหาผลประโยชน์ใส่ตน อยู่ในดงโจรก็เป็นโจรนะอาจจะได้ไม่ตั้งใจแต่เดี๋ยววันหนึ่งอ่ะมันก็ซึมซับ อันตรายพวกนี้นะ สู้เลือกอยู่ในกลุ่มคนดีๆอยู่ในกลุ่มบัณฑิตเดี๋ยวเราก็ได้ความรู้ ฟังมันไปฟังมันมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็ได้ความรู้ ดีกว่า ฟังแล้วไปเชื่ออย่างเดียวข้อเท็จจริงคืออะไรแล้วกูจะวิเคราะห์ยังไง ถูกไหมเพราะกูก็ไม่มีข้อเท็จจริงกูจะไปวิเคราะห์ยังไง แต่พอได้มาฟังคนรู้เขาวิเคราะห์ ชี้แจงอธิบายเฮ้ยอ้าวทำไมไม่พูดตรงนี้ใช่มันข้ามเฮ้ยจริงด้วย ถ้าอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ไม่ได้ถ้าไปอย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้ไม่ได้ถ้ามันคว่ำหน้าอย่างนี้หน้ามันก็ต้องเละถ้ามันตัดอย่างนี้มันก็หักมันก็แตกมันคือความจริงมันเป็นอย่างนั้นเราก็ได้คิดอ๋อใช่ แล้วคนพูดอ่ะ เราก็รู้นะเราก็รู้ว่าเขาใช้ความเชื่อ ความรู้บนความเชื่อ มันตรงข้ามสวนทางกับความเป็นจริงที่สิ่งนั้นมันเป็น เราอยู่ในพุทธศาสนานะเรายึดความจริงเป็นหลักนะ ยึดสัจธรรมความจริง แต่ดูดิ โหเอาพระมาเล่นบนความเชื่อกันหมด นะ และเราก็ต้องเชื่อสิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสห้ามเรื่องกาลามสูตรนั่นแหละ เรา ตรงข้ามหมดเลย ท่านห้ามไว้อย่าเชื่อตำราอย่าเชื่อเพราะเขาเป็นครูอย่าเชื่อเพราะ อย่าเชื่อเพราะอย่าเชื่อเพราะเต็มไปหมด เราเชื่อหมดเลย เราไม่เชื่อความจริงอ่ะไม่เชื่อสัจธรรมความจริงแล้วเราจะไปอยู่กันยังไง นะ ใช่ไหม เราไม่ยึดความถูกต้องของข้อเท็จจริงเป็นหลักเราอาศัยความเชื่อ ถ้าผมซื้อ พระแท้เลย แล้วถ้ามึงไม่ซื้อพระกูก็ปลอมเลย ก็ประมาณนั้นไง อ้าวแล้ว มันแท้ยังไง กูชอบกูเช่าแล้วพี่จะชอบพระผมไหมไม่ชอบส่วนมากไม่ชอบ แล้วจะเช่าไหมก็ไม่เช่าไงถ้าไม่เช่านี่แล้วพระแท้ไหม ก็ไม่เช่าไง แท้หรือเท็จก็เรื่องของมึง ไม่เกี่ยวกับกู เป็นไง ซึ้งในรสธรรมไหม <laughs> ซึ้งในสัจธรรมไหมของคนเหล่านี้เป็นไงมีความรู้ไหมหลายคนอธิบายแบบนี้ไหม เราคงต้องใช้ความคิดให้หนัก นะผมไม่ได้วิจารณ์ในเรื่องของว่าเขาจะขายพระปลอมพระแท้พระเท็จ ผมเป็นห่วงเรื่องของข้อเท็จจริงในเรื่องที่เขาใช้พิจารณาพระแท้พระเท็จมากกว่า นะ ว่ามีความรู้ดีพอที่จะเป็น กรรมการได้ป่ะนะ เหมือนกรรมการมวยอ่ะ ใช่ไหมมันต้องมีรู้วิธีลู่ทางแยก กั้นกันไม่ให้นักมวยเจ็บหรืออะไรจะนับจะอะไร เอากรรมการฟุตบอลไปตัดสินมวยก็บรรลัยแล้วไปแจกใบแดง <laughs> ให้ใบเหลือง บนเวทีมวยมีไหม มันก็ไม่มีมันก็ผิดวิธีแล้วไง เขาเรียกว่า ใช้คนไม่ถูกกับงานนะ และเอาคนไม่รู้เรื่องไปตัดสินให้รู้เรื่อง ตายหาแล้วผมถึงบอกว่าวงการนี้มันบรรลัยแล้ว เจ๊ง เอาคนไม่รู้ไปตัดสิน <laughs> เอาคนที่รู้ผิดๆไม่รู้ข้อเท็จจริงไม่รู้5รู้6อะไรนะไปตัดสิน แล้วเราก็ไปนับถือคนเหล่านี้เป็นครูบาอาจารย์เรียนรู้บนความเชื่อของเขา อันนี้อันตรายแล้วนะผมบอกได้เลยเจ๊ง นะยังโชคดีที่พวกท่านยังได้มองเห็นความจริง ยังพอที่จะเห็นข้อเท็จจริง ยังได้ความรู้จริงเป็นบางส่วนไปนะ เพราะไม่ได้สายตรงผมโดยตรงก็โอเคแต่เดี๋ยววันหนึ่งมันจะรวมตัวกันเป็นกลุ่ม เราได้เรียนรู้กันแล้วเราจะใช้ความจริง ให้ความจริงมันกระจายไป จะดูว่า มันจะเกิดความรู้ได้ไหมนะ หลายท่านเรียนรู้ได้ถ้าเราวางอยู่บนความเชื่อแบบเดิม อะตกลงพระแท้ไง ก็ดูเนื้อดูพิมพ์ดูความเก่าดูรอยตัดต่อไงและใครตัดสินก็ให้เซียนตัดสิน โดยที่เราก็ไม่ได้ยึดอะไรความจริงเป็นหลักเรายึดเซียนเป็นหลัก อ่ะเซียนเขาเก่งอ่ะเขาเล่นมานานมาอะไรมันไม่ได้ช่วยอะไร นะ เพราะข้อเท็จจริงมันไม่มีความจริงมันไม่มีแล้วมันจะไปตัดสินยังไง เนื้อถูกพิมพ์ใช่ความเก่าได้ เนื้อแบบปลาทอดมันตายหาแล้วนะ อธิบายเรื่องนึงไปอีกเรื่องนึง อยากรู้เรื่องพระมันไปอธิบายเรื่องอื่นนะ เวลาเราเรียนรู้เรื่องพระเราก็ต้องดูข้อเท็จจริงจากพระเราอย่าไปฟังอะไรมาก จับ สาระใจความสำคัญของผู้ให้ความรู้แต่ละคนให้ได้ ว่าเขารู้อะไรรู้แค่ไหนรู้อย่างไร ผิดถูกอย่างไรก็เอาความจริงเข้าไปจับ นะเราจะเรียนรู้ได้ทุกอย่างเรียนรู้ได้หมดอะเพียงแต่ว่าเราต้องไปให้ถูกทาง เราต้องยึดโยงความจริงเอาไว้กอดความจริงไว้ให้แน่น นะ แล้วก็ไม่ต้องรีบร้อนหรอกนะ ผมรู้มาเป็น10 ปีแล้วผมยังทำอะไรไม่ได้เลยบางคนเนี่ยเพิ่งเรียนรู้จะเอาเลย นะบอกมาเลยเอาแม่พิมพ์มาแสดงเลยไอ้นู่นนี่ งอแงเป็นเด็กไง กินมาม่า ชงเองก็ไม่ชง ชงเองนี่ยังพยายามไปหามาชงเองนะพยายามติดเตาตั้งน้ำร้อนเอง อะไรเอง นี่ไม่อะไปชงให้ด้วยเอามาดูเอามาเลย ใส่จานมาให้ด้วยเทน้ำร้อนมาให้ด้วยครับอาจารย์ <laughs> ตลกดี นะความรู้มันคงไม่สำเร็จรูปแบบมาม่าหรอกนะ บางครั้งมันก็เลือกคน แต่ ผมจะบอกอย่างนี้อยู่อย่างหนึ่งอะไรที่มันเป็นความจริงอ่ะ คุณค้นยังไงมันก็อยู่บนความจริงคุณฟังยังไงมันก็อยู่บนความจริงคุณเรียนรู้ยังไงคุณก็ได้ความจริงคุณก็เจอข้อเท็จจริงจนได้ เพราะเราไม่ได้ออกไปนอกความเชื่อ เหล่านี้ มันจะทำให้เราเรียนรู้ได้เพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็วหรืออะไรเนี่ยก็รอไปรอโอกาสไปที่ผมพูดมาทั้งหมดทุกไลฟ์ทุกอะไรอย่างเงี้ยทุกบทความ ทั้งหมดเนี่ยผมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องจริง และมันเป็นความจริง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องเปลี่ยนไปตามความจริงตามเรื่องจริงที่ผมอธิบายเนี่ยแหละ มันจะหนีจากนี้ไม่ได้ เดี๋ยวไม่เชื่อเพื่อนๆก็ดูความรู้มันจะเปลี่ยนนะเมื่อก่อนไม่เคยพูดเรื่องแม่พิมพ์เดี๋ยวนี้พูดเรื่องแม่พิมพ์ แต่ก็ข้ามๆเพราะว่าไม่ลงลึกไม่รู้เพราะไม่รู้ ไม่ลงลึกเรื่องขบวนการผลิตเพราะไม่รู้ไม่ลงลึกเรื่องเนื้อก่อนพิมพ์ เพราะไม่รู้มันไม่รู้อีกตั้งเยอะมันมีความไม่รู้อีกตั้งเยอะไงที่ผมบอกแต่แล้วจะตกลงมันจะตัดตอกยังไงที่ถูกต้องเพราะไม่รู้ มันมีบล็อกตัดตอกจริงไหมไม่รู้ ไม่รู้แล้วอธิบายกันยังไง ตกลงรู้อะไรบ้างเนื้อพิมพ์ความเก่าแล้วตัดต่อ ก็โอเคนั่นมันเบสิกนะ วิธีดูพระ เนื้อก็เป็นอย่างนั้นแหละพิมพ์มันก็เป็นอย่างนั้น ความเก่ามันก็ทำได้อย่างนั้นแหละ มันแท้ดูยังไงอ่ะ ดูไม่ออก <coughs> ถ้าเขารู้เขาอธิบายไปแล้ว นะ เขาไม่รู้เขาเลยข้ามแต่ไม่อธิบายไม่ได้เพราะมันมีคนทวงถาม มีสมชายทวงถามเรื่องแม่พิมพ์เป็นยังไงแม่พิมพ์อ่ะ แล้วจะผลิตยังไง ก็ นะ ดังนั้นเนี่ยในอนาคตอันใกล้เนี่ยมันจะมีพระ ปลอมออกมาเป็นล้านๆองค์อะไรก็แล้วแต่ แต่ ผมมั่นใจ วิธีดู ที่ถูกต้องของกลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆนะต่อให้เขาพูดไงก็พูดไปเถอะ <laughs> นะดูจากหน้าพระอย่างเดียวไม่ใช่คือไม่ใช่ นะจะอุปโลกจะแตกกุจะอะไรมาจะใส่อะไรมาก็แล้วแต่ จะมีเนื้อเรื่องมีอะไรเข้ามากล่าวเกี่ยวข้องมันก็แล้วแต่นะพระมันปลอมก็คือปลอม ไม่มีอะไร ดังนั้นเนี่ยเราเรียนรู้นะผมถึงบอกเพื่อนๆว่า หาข้อเท็จจริงจากองค์พระให้เจอ อยู่ที่พระนั่นแหละมันจะตอบคำถามได้ ไม่ใช่อยู่ที่เซียนเอามาพระปลอมอธิบายยังได้เลย นะ เอาพระอะไรมาก็ไม่รู้มาโชว์โชว์โชว์ คนไม่รู้มันก็ไม่รู้ไงแต่ถ้าเราเรียนรู้ความรู้จะทำให้เรารู้นะ เราจะกลายเป็นผู้รู้ได้จากความรู้ที่ถูกต้อง ไม่ใช่ความรู้ลักจำกันมาสอนกันไอ้คนสอนมันมีความรู้ถูกหรือเปล่าถ้ามันไม่ถูกมันก็สอนไปผิดๆไอ้คนจำเรียนรู้ถ่ายทอดรับความรู้มามันก็ผิดอยู่ดีนะรับน้ำเน่ามามันก็เน่านะมันเป็นน้ำดีไม่ได้เพราะมันไม่รู้ไปกองตรงไหนไง แต่ถ้าน้ำดีเรียนรู้ไป ถ่ายทอดไปใส่ไปดื่มไปมันก็เป็นน้ำดีนะ ผมถึงบอกเพื่อนๆว่าความเชื่อมันก็เหมือนน้ำเน่านะ มันไม่มีข้อเท็จจริง เพราะว่าเรียนรู้ไม่ได้ต้องเชื่อไอ้คนสอนอย่างเดียวพูดอะไรเราก็ต้องเชื่อไปตามนั้นนะนั่นแหละความเชื่อ ถ้าเราความจริงไปจับแล้วเนี่ยโอ้โหบานที่ผมบอกว่าความรู้ของพวกเขามันมีอยู่แค่30มันยังผ่านพ้นอีก70ไม่ได้เลยนอกนั้น 70% เนี่ยเชื่อ ในขณะที่พวกเราตอนนี้ก็น่าจะไปสัก50แล้วถึงบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้ไม่รู้ จริงแล้วพวกท่านรู้แล้วนะ ท่านสามารถแยกออกพระเก๊ออกได้นี่ก็ถือว่ารู้กว่าพวกเขาแล้วไงนะ สามารถดูพระโอ้ยอย่างนี้แม่งปลอมนะแล้วมาอธิบายยังไงมันก็ปลอมจริงด้วย ว่าอธิบายไม่ได้ไงให้แท้พออธิบายแท้มันก็ติดอ่ะ เส้นผมตั้งฉากอ่ะใช่ไหม แขนตั้งฉากอ่ะหูตั้งฉากอ่ะ มันจะไปออกมายังไงอ่ะไม่ว่าจะเนื้อมันเนื้อพระจะเป็น เนื้ออะไรมันก็เอาออกมาลำบากแล้วยากแล้วนะ เอาข้อเท็จจริงไปจับมันตายแล้วผมบอกให้ มันปลอมตั้งแต่แม่พิมพ์แล้วไอ้ดูไม่ออกนะ ดูไม่ออกว่าแม่พิมพ์มันปลอมมีขอบรอบด้านอย่างนั้น ไอ้ขอบกรอบกระจกเนี่ยมันไม่ได้เป็นเส้นแบ่งตรงแบ่งตัดแล้วทำไมไม่ตัดให้พอดีล่ะ ถูกไหม มันคือเส้น ขอบกรอบกระจกขององค์ที่มันเอามาถอดพิมพ์นั่นแหละ นะผมเคยมีรูปภาพ ไม่รู้หลายคนคงได้รับไปแล้วนะ ก็มีเซียนใหญ่ท่านหนึ่งเอาพระมาองค์นี้แท้ เอาพระอีกองค์หนึ่งมาองค์นี้ก็แท้มีขอบกรอบกระจกรอบเลย ผมตัดต่อตัดให้ดูเลยว่าไอ้ขอบกรอบกระจกของไอ้องค์ที่สองที่รับรองว่าแท้เนี่ยมันคือไอ้พระองค์แรกเอาไปถอดพิมพ์มาแล้วกลายมาเป็นองค์ที่สองรอยขอบของมันเนี่ยนะ ไอ้เส้นขอบกรอบกระจกเนี่ยสมมติ มันบิ่น <laughs> มันเลี้ยว เพราะมันเป็นไอ้องค์แรกมันบิ่นไง ขอบข้างขององค์แรกมันบิ่นแล้วมาไปถอดมามันก็บิ่นมันก็ได้เส้นขอบกรอบกระจกที่บิ่นได้เส้นวาสนาบารมีที่บิ่น ง่ายๆทุกคนเลยถึงบางอ้ออ่ะใช่จริงๆด้วย มันเป็นขอบขององค์ที่มันเอาไปถอดมานะ ไอ้เส้นขอบกรอบกระจกเนี่ยไม่ใช่เส้นวาสนาบารมีหรือเส้นสำหรับ แบ่งตัดทำไมไม่ตัดให้พอดีเล่า ก็ในเมื่อมองเห็นอยู่ว่ามันต้องตัดให้พอดี จะขยับยังไงถ้ามันมีบล็อกสำหรับ ตัดมันก็ขยับซ้ายขยับขวาดิมันก็มี mark มีอะไร ใช่ไหม อธิบายเรื่องนั้นด้วยสิไม่อธิบาย ไม่รู้ แล้วอธิบายมาได้ยังไง มโน มันมโน อย่างเงี้ยมันจะทำให้เรา จับผิดได้ จับผิดความไม่รู้หรือรู้มาอย่างผิดพลาดของคนเหล่านี้ได้ ง่ายๆนะไม่ยากหรอก ใครที่โกหกพูดอะไรเดี๋ยวมันก็ตายด้วยความรู้ที่ผิดนั่นแหละนะความเป็นผู้รู้ผู้ชำนาญการจริงๆเนี่ย เขาจะต้องไม่ผิด จะต้องอธิบายแล้วมันจะต้องไปทางเดียวกันหมด เป็นก้อนเดียวอ่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ไม่กระโดดข้ามไง เขาก็จะอธิบายอ๋อเพราะอย่างนี้ครับทำอย่างนี้นะครับอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เวลาอย่างนี้นะครับมันออกมามันก็เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ถ้าสมมติเวลาตัดต่อนะครับเขาจะตัดอย่างนี้ตรงนี้ตรงนี้เข้าตรงนี้ตรงนี้ออกตรงนี้ถ้ามีบล็อกแม่พิมพ์ตัดต่อตรงนี้นะครับเราจะเห็น mark อยู่ตรงนั้นตรงนั้นแม่พิมพ์เนี่ยเวลาเขาตัดตรงนี้เอาไปใส่ตรงนั้นแล้วก็มี mark ตั้งตรงลงมาเขาก็จะเสียบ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 อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ยกผ้าออกมาได้ ถ้าอธิบายได้อย่างนี้นะมันก็ เข้าใจได้นี่อะไรไม่รู้เอาเนื้อก่อนพิมพ์เป็นอะไรไม่รู้กูข้ามแม่พิมพ์เป็นไงกูข้ามเอาออกแม่พิมพ์ยังไงกูข้ามก็เอาออกมาแล้วก็มาใส่ตรงนี้ไงแล้วก็ตัดตัดตัด แล้วไอ้ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้เป็นไงไม่รู้ กูข้าม เห็นไหม แสดงว่าไม่บริบูรณ์หรือว่ามันไม่ได้มีข้อเท็จจริง ส่วนหนึ่งส่วนใดมันหายไปความรู้มันก็เลยไม่สามารถเป็นจิ๊กซอว์มันต่อกันไม่ได้เหมือนภาพเราต่อความรู้ไม่ได้ภาพมันหาย ตัวสำคัญมันหายไปหมด ต่อได้แต่ขอบรอบนอกเพราะมันมีขอบอยู่ไอตัวข้างในมันภาพอะไรวะไม่รู้ ต่อได้ไม่สมบูรณ์ เมื่อต่อไม่ได้สมบูรณ์ในการอธิบายการให้ความรู้การใช้ความรู้ในการตัดสินมันก็ ไม่สมบูรณ์นะแล้วคำตอบที่สมบูรณ์มันออกมาได้ยังไงว่าแท้ ความเชื่ออย่างเดียวนะ เกิดจากความเชื่อว่ากูเชื่อว่าแท้ กูเชื่อว่าเดี๋ยวกูไปขายได้ อะไรเหล่านี้ และพอไอ้คนซื้อมันก็เชื่อ ว่าไอ้เนี่ยมันซื้อพระแท้มาแล้วกูก็ไปซื้อจากมันเนี่ยกูก็ได้พระแท้ ก็ใช้ความเชื่อ เชื่อกันไปเชื่อกันมาอยู่อย่างเงี้ยนะ ถูกไหม ในเวลาเขาพระมาโชว์เราก็เชื่อพระของเขาแท้ โหสุดยอดเราก็ไปเรียนรู้พระอย่างนั้นยังเจอขอบของกระจกกันบานนะเต็มบ้านเลย แล้วไงอ่ะจะแก้ไขกันยังไง ขนาดเรายังลำบากใจนะซื้อพระขอบกระจกมาเป็นร้อยร้อยองค์ พอมาเรียนรู้ถูกต้องแล้วอ้าวตาย ทำไงดีวะ แต่เขาขายกันองค์เป็น10 ล้าน20 ล้านอะไรอ่ะที่มาสอนเรานั่นแหละ เราจะทำไงดีวะ ไม่ใช่ผมไม่เกี่ยวข้องนะ แค่อธิบายให้ฟังพระเคยแท้ นะเดี๋ยวก็เป็นพระเคยแท้กันหมดนะ หงายท้อง เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของผมเพราะตอนได้เงินผมก็ไม่ได้อะไรกับเขาผมไม่ได้เกี่ยวข้องเลยในวงการนะ ใครรีบคืนได้ก็คืนไป ก็แค่นั้นเพราะเดี๋ยวพระที่แท้จริงมันจะเกิดขึ้นมาเต็มเยอะอย่างในกลุ่มพระเครื่องเรื่องง่ายๆนี่ก็เยอะนะก็เห็นกันอยู่ ทุกคนเริ่มเป็นแล้วก็สวยครับสวยครับ นั่นแหละพระแท้ แล้วรู้จักแม่พิมพ์ไหมยังไม่ต้องรู้จักก็ได้ ดูพระแท้ให้เป็นก่อนนะ ดูพระแท้ให้เป็นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเรียนรู้เรื่องแม่พิมพ์ไอ้นั่นมันเป็นพวกผู้รู้ผู้ชำนาญการ นะเดี๋ยวเอาแม่พิมพ์ออกมาโชว์ออกมาดูกันออกมาสอนกันอันนั้นก็เลือกบุคคลกันไป นะไม่ใช่ไม่มีไม่ใช่ไม่รู้ คนที่อธิบายได้เขาย่อมรู้เขาย่อมมี หลักฐานเหล่านั้นนะ ไม่คาดเดาผมบอกแล้วผมเป็นคนไม่คาดเดานะผมไม่คาดเดา พอคาดเดาแล้วมันจะทำให้คนอื่นไปคาดเดาต่อ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ไปเลยจบ อย่างแม่พิมพ์ที่เอามาแสดงกันนะที่ผมบอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่เลยนะ แล้วผมก็อธิบายได้ไงว่ามันเป็นโลงศพ มันเอาออกไม่ได้หรือว่าถ้าใครบอกเอาออกได้ลองทำดูเอากักไม้ขีดเอาดินน้ำมันยัดเข้าไปแล้วเอาออกมาดูสิ มันจะเสียหายไหมพระจะเสียหายไหม หรือว่าขนาดไม่มีแม่พิมพ์อ่ะมันจะเอาออกมาง่ายไหม มันก็เป็นคำตอบบนข้อเท็จจริงอยู่แล้วนะ ถ้าตั้งใจฟังดีๆนะตั้งใจอ่านบทความดีๆอ่านคอมเมนต์ดีๆแล้วความจริงมันอยู่ทั้งนั้นเลยอ่ะแต่ผมจะไปบอกว่าตรงนั้นมันยังไงผมก็ได้บอกไปหมดแล้ว ถูกต้องคืออะไรไม่ถูกต้องคืออะไรเราต้องแยกเองแล้วนะคนเรียนรู้ต้องแยกให้ได้ ว่าอะไรมันคือข้อเท็จจริงนะ ไม่ยากหรอกพระเครื่องเรื่องง่ายๆนะผมตั้งชื่อนี้ไว้เองอ่ะพระเครื่องเรื่องง่ายๆมีทั้งหน้าเพจมีหน้าเพจพระเครื่องเรื่องง่ายๆถ้าใครยังไม่ได้ เป็นสมาชิกหรือกดถูกใจอะไรอย่างเงี้ยท่านก็ลองไปกดดูนะข้างในจะมีความรู้เยอะ มันจะมีข้อเท็จจริงเยอะว่าง่ายๆ เราจะเรียนรู้จากคอมเมนต์ได้จากคำถามคำตอบแต่พวกนั้นมันก็ลบๆไปแล้วมันอายมันขายขี้หน้า นะหลายคนลบเม้นตัวเอง หน้าไม่อายไงมันไม่ทิ้งไว้ให้ หรือว่า เดี๋ยวดูดิก็ที่บอก ไล่ลบความผิดพลาดในอดีตของตัวเองทั้งนั้น เพราะว่ามันไม่ยั่งยืนมันอยู่ไม่ทน นะ ความรู้ใหม่มันเกิดมาแล้วนะมันทวงถามทุกคนทวงถาม ช่วยกันทวงถามความรู้เก่าอยู่ไม่ได้เพราะมันผิด เดี๋ยวก็หายหน้าหายตากันหมดกลัวคืนพระ <laughs> เดี๋ยวพวกมาคืนพระแล้วไม่มี ปัญญาเอาเงินไปคืนเขานะ ไม่ได้อิจฉานะผมไม่ได้อิจฉานะ แต่จะบอกว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์นี้ ปรากฏการณ์คืนพระ เลิก วางมือ นะเลิกให้ความรู้เลิกขายพระ พอขายไปแล้วเดี๋ยวโดนคืนพระ คนไม่แน่ใจ หลายส่วนที่ความรู้ผมยังไม่ออกไป นะ นั่นแหละบางทีอ่ะมันก็มีผลดีต่อพวกเราเองและสองมันก็ยังไม่มีพระปลอมเข้ามาระบาดในกลุ่ม ในองค์กรในสนามเยอะ <coughs> เพราะเราก็ยังแยกได้อยู่ นะแต่ถ้าวันหนึ่งแม่พิมพ์ออกไปหรือความรู้ทั้งหมดออกไปเนี่ยพระปลอมเต็มเลยจะไม่มีใครแยกแยะได้เลยแม้แต่ผมเองนะ ก็เรื่องบางเรื่องไม่จำเป็นต้องพูดนะ มีความรู้ก็ไม่จำเป็นต้องแสดงความรู้ทั้งหมดก็ได้นะ เลือกให้เฉพาะบุคคลก็ได้นะ แต่ต้องให้บนความจริงนะเท่านั้น มากน้อยก็แล้วแต่คนนะ วันนี้ก็คงขอจบรายการเพียงเท่านี้ ขอปัญญาจงสถิตกับเพื่อนๆทุกท่านนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ